ปวงพสกนิกรชาวไทย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์
นับแต่เยาว์วัยจ๋ำได้ดีนั้น มีรูปนึ่งหั้นติดไว้ข้างฝา แม่บอกรูปนี้เป๋นตี้ไหว้สา เป๋นรูปพญากษัตริย์เน่อเจ้า พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลตี้ 9 มีคุณต่อเฮาท่วมท้น พระทรงปรีชาสามารถยิ่งล้น ตั้งแต่เริ่มต้นครองเมือง งานขายงานก๊า ไฮ่นาฝ่ายเมือง ก็กุงรุ่งเรืองไปทุกทุกด้าน เปิ้นทรงจุนเจือจ้วยเหลือจาวบ้านในถิ่นกันดารยากไร้ บุกน้ำลุยปงเข้าดงป่าไม้ มาเยือนชิดใกล้ประชา เปื้อหื้อได้ฮู้สภาพปัญหา ฮู้เหตุตี้มา เปื้อหาตางแก้ ปะคนเจ็บเป๋นหนาวเย็นเศร้าแล กะทรงดูแลเฉพาะ หากป่วยนักหนาจักอนุเคราะห์ ฮับเป๋นคนไข้เยียวยา หื้อหมอหลวงนั้นจัดก๋านรักษา บ่คิดก้ายาก้าหมอเลยเจ้า พระกรุณาธิคุณล้นเกล้า คุ้มครองไทยเฮาทั่วทิศ ปอเข้าโรงเรียนฝึกเขียนอ่านคิด หันกิจป้อเจ้าเพิ่มมา สมุดเขียนนั้น กระทรวงศึกษาเปิ้นจะพิมพ์มาแจกลูกจาวบ้าน ปกรูปในหลวงงดงามเสี้ยงทัน พระราชทานของใจ๊ ตั๋วแตนนักเรียนสองคนฮับไว้ เป๋นประโยชน์ได้ทันที บทเรียนทุกจั๊น ครูสอนทุกปี๋ เถิงคุณความดีของในหลวงเจ้า พระจักเสด็จดำเนินต้องเต้าไปทั่วลำเนาเขตแคว้น เพื่อแก้ปัญหาความตุ๊กข์ยากแค้น ตี้มันสุมแน่นมาเมิน บางทีฝนแล้ง น้ำแห้งขาดเขิน บางแห่งเผชิญน้ำนองท่วมบ้าน บางทีดินเก๋ม บางทีดินด้าน ดินเหนียวกันดารสะปะ พระก็ทรงนำมาเป๋นธุระ แก้ปัญหาได้ดีงาม ทุกตารางนิ้วแผ่นดินสยาม แทบทุกเขตคาม จากเหนือจดใต้ คงจักบ่มีตี้ไหนบ่ได้เสด็จไปเยือนเลยนั้น ก่อนจะเลิกเรียน นักเรียนทุกจั๊น พร้อมใจ๋ตั้งมั่นทำดี สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงเป๋นสี สรรเสริญพระบารมีกั๋นอย่างพร้อมหน้า บางแลงก็มีข่าวดีรอท่า มีหนังขายยาหลังวัด ฟั่งกิ๋นข้าวแลงอาบน้ำรวบรัด ไปปูสาดท่าหน้าจอ ม่วนแรกนั้น ฮู้กั๋นดีหนอ คนฉายฉายล้อ ท่าหมู่จาวบ้าน หนังข่าวในหลวงในหลายหลายด้าน ตี้ทรงออกงานสะปะ พร้อมราชินีบ่มีเกยละ เสด็จเคียงข้างกั๋นไป บางข่าวเหินฟ้าไปต่างชาติไก๋ บางข่าวก็ไปขึ้นดอยลอยห้วย ไปผ่อเมืองฝายไฮ่นาป่ากล้วย กำดินสอตวยบันทึก ถ่ายรูปเก็บงานเอกสารเป๋นปึก ทรงเขียนขีดแต้มตวยไป ซึ่งภาพเหล่านั้นมันประทับใจ๋ปวงชนจาวไทยของเฮาบ่น้อย ต่อมาก็มีทีวีหันป้อย หื้อได้ผ่อกอยถี่คัก ในช่วงข่าวในพระราชสำนัก มักหันต้านเจ้าทุกครา ทรงมอบสินทรัพย์เปื้อก๋านศึกษา มอบปริญญาตี้นี่ตี้หั้น ทรงวางโครงก๋านระยะยาวสั้นนัก นักกว่า 4,000 บ่ซ้ำ บ่ว่าจักเป๋นเรื่องดินเรื่องน้ำ ก็ทรงไปย่ำเยือนมา เยียะหื้อได้ฮู้สภาพปัญหา แล้วก็นำมาปรับปรุงเสริมสร้าง แม้นประเทศไทยจะใหญ่และกว้าง อยู่คนละตางละทิศ แต่ภาพตี้หันมันเหมือนใกล้ชิดสนิท หมอบเฝ้าทุกวัน เหมือนสมาชิกครอบครัวเดียวกั๋น มีพระทรงธรรมเป๋นประมุขบ้าน เพราะเปิ้นดูแลหมู่เฮาทุกด้าน เรื่องกิ๋น เรื่องงาน เรื่องพัก พระองค์ทรงเป๋นกษัตริย์ตี้ฮัก พสกทุกผู้เรื่อยมา ทวยราษฎร์ก็ฮักพระองค์นักหนา เทิดเป๋นบิดาแห่งชาติเน่อเจ้า 13 ตุลา 2559 วันตี้ไทยเฮาสิ้นไท้ เหมือนสิ้นเสาหลักตี้พึ่งคนไร้ ต่างจึงร่ำไห้ร่ำพัน น้อมส่งป้อไท้ไปสู่สวรรค์ สถิตนิรันดร์อยู่บนจั๊นห้า แม้นเกิดจาติใดขอได้เป๋นข้า รองเบื้องบาตาบ่ผิด ค่าวล้านนาม่อนข้าแต่งคิด แม่นผิดบาทถ้อยกำใด ขออภัยผู้ฮู้จิ่มเจ้า เต้านี้วาดวางลงก่อนแลนายเฮย